แน่นอนว่าผู้หญิงก็ต้องมาคู่กับความสวยความงามนะคะ โยชิ รินรดาเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รักสวยรักงามเป็นอย่างมาก อะไรที่ไหนที่เขาว่าดี เธอก็ต้องขอลองสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะในยุคที่ศัลยกรรมถือว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เธอก็มองว่าถ้าเรามีความสุขก็ทำไป แต่ที่สำคัญคือจะต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยและต้องหาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจค่ะ
โอ้โหตอบง่ายมากเลยเหมือนทั้งสองท่านค่ะไม่เอา
การทำศัลยกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดให้ดีๆ เพราะว่าโยเชื่อว่าเหมือนตอนเนี้ยไม่ไม่ใช่เรื่องผิดแล้วนะ ทุกคนแบบสามารถเปิดทางความสวยให้กับตัวเองได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือความปลอดภัย ถูกไหมคะ ความปลอดภัยนี่ต้องมาอันดับหนึ่งเลยผ่าตัดใหญ่อย่างเช่นการทำหน้าอกต่างๆ ที่จะต้องใช้ในการแบบว่าดมยาสลบ โดยแบบวิสัญญีแพทย์อะไรต่างๆนะคะ ก็ต้องดูให้ดีๆ ดูรีวิว แล้วก็ดูความน่าเชื่อถือด้วย แบบบางบางทีแบบว่าเราเราไปแล้วแบบเราเอาแค่ความสวยเราเอออยากได้แบบนี้แบบนี้แต่เราไม่ได้ศึกษาให้แบบครอบคลุมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนแบบใจเย็นๆความสวยอ่ะมันมาแน่นอนเนาะราคาสมเหตุสมผลไหมโรงพยาบาลสะอาดไหมดูดีๆว่ามีแบบเขาเรียกว่ามีเคสที่ผิดพลาดไหมอยากให้ทุกคนศึกษาให้ดีๆเลือกพยเลือกโรงพยาบาลที่ดีๆ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan page ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ